ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ Point Express นะคะ ขอให้ได้ ลูกค้าเยอะๆ ขอให้มีแต่คนมาอุดหนุนนะคะ และ ขอฝากร้าน Point Express สาขาไอดินด้วยค่ะ ปีใหม่นี้ทางร้านเรามีของให้ลูกค้าด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการลูกค้าประจำค่ะ แล้วก็ไม่ประจำก็มีให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ Point Express on Tour ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สาขาไอดินนะคะอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็นะคะมาถึงปุ๊บนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับสาขามากๆเลยนะคะ ต้อนรับด้วย น้ำอเมซอนนะคะจำนวน 3 แก้วเลยทีเดียวต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วง Q&A นะคะ ถามตอบนะคะ เดี๋ยวเมย์จะให้คุณพี่กิฟต์นะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กิฟต์นะคะ อยู่ Point Express สาขาไอดินนะคะ วังน้อยแฟคทอรี่แลนด์ค่ะอยุธยาค่ะ
ค่ะพี่กิฟต์นะคะ ร้านไอดินเนี่ยค่ะ เปิด มากี่เดือนแล้วคะพี่
10 เดือนได้แล้วค่ะ
ประมาณ 10 เดือนก็เกือบปีเนาะ
ใช่ประมาณ10 เดือน ใช่
นะคะ แล้วก็ในส่วนของการดูแลหลังบ้านของเจ้าหน้าที่เราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ติดต่อประสานงานก็ดีค่ะ โอเคค่ะ ติดต่อประสานงานก็ดีค่ะ โอเคค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่พวกเราอะค่ะมาเยี่ยมหรือว่ามาลงพื้นที่หาสาขาตัวแทนนะคะ
ค่ะ ก็ยินดีค่ะ แล้วก็ดีใจที่น้องๆมาวันนี้ค่ะ มาแนะนำ
โพสสบาย
โพสสบายใช่ค่ะ
<laughs> ขนส่งน้องใหม่นะคะ โพสสบายราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 19 บาทนะคะ เราก็อยากจะมาแนะนำนะคะให้สาขาของพี่กิฟต์นะคะ ได้ลองใช้เปิดใจนะคะ ใช้ขนส่งน้องใหม่โพสสบายนะคะ คุณภาพนะคะเท่ากับ EMS หรือว่าไปรษณีย์ไทยเลยค่ะ ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ อยากจะให้สาขาตัวแทนนะคะ หรือว่าสาขาของพี่กิฟต์นะคะ ให้พี่กิฟต์อวยพรปีใหม่นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ Point Express นะคะ ขอให้ได้ ลูกค้าเยอะๆ ขอให้มีแต่คนมาอุดหนุนนะคะ และ ขอฝากร้าน Point Express สาขาไอดินด้วยค่ะ ปีใหม่นี้ทางร้านเรามีของให้ลูกค้าด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการลูกค้าประจำค่ะ แล้วก็ไม่ประจำก็มีให้ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
ค่ะ Happy New Year ค่ะ